มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คลิปใดก็คลิปนั้น เว้าแต่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับหลายคนนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะ เอาสิพลาดได้จั่งใด บอกเลยนะคะว่าคลิปที่แอดมินสิขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งต่อจากนี้นะคะ เป็นคลิปที่ถือว่าหาดูได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ หลุดมาเต็มๆนะคะ ก็บ่รู้ละว่าผู้ใดลักถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่หลังจากที่เฮาได้เบิ่งเฮาได้เห็น แอดมินก็มองว่าเป็นภาพที่เชื่อว่าหลายคนนี่นะคะ บ่ค่อยได้เห็นนะคะ บ่ค่อยได้เห็น ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ภาพอิหยัง เดี๋ยวสิขึ้นวิดีโอประกอบให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งไปนำ ได้เบิ่งไปพร้อมๆกัน และให้หลายคนพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ กับคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่านานๆทีเราจะได้เห็นโมเมนต์พ่อกับลูกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่ล่ะสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งกัน เป็นจั่งใด เป็นคลิปที่บอสโจค่ะพี่น้องนะคะ เหมือนเป็นการแบบบอกงาน สั่งงานลูกสาวนะคะ ประมาณว่า สิว่าจั่งใดล่ะ เฮาต้องลุย เฮาต้องสู้ เฮาต้องสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดี ประมาณนี้ คิดว่าจั่งซั้นนะคะ หรือว่าเว้าหยังอันนี้ก็บ่ทราบคือกันนะคะ แต่ว่าจากที่ได้เบิ่งการยกกำปั้นของบอสโจแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เหมือนบอกให้อุ๋งอิ๋งลุยเลย ลุยงานเต็มที่เลยลูก ประมาณนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับมืออีกข้างหนึ่งของบอสโจ ยมนินทร์ ได้มีการมาโอบกอดลูกสาว เอามือมาโอบกอดลูกสาวอยู่ทางหลังค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ย เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าบอสโจเอ็นดูอุ๋งอิ๋งมาก รักอุ๋งอิ๋งมากเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวนะคะ ลูกสาวแบบพอได้กอดจากคนเป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งโมเมนต์อะไรลักษณะแบบนี้ เฮาบ่เคยได้เห็น แอดมินคิดว่าหลายคนบ่เคยได้เห็น เชื่อว่าจั่งซั้นนะคะ การที่บอสโจนี่ล่ะ เอามือมากอดอุ๋งอิ๋งอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโมเมนต์ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นนะคะ มันอบอุ่น แล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็รับรู้ถึงความรักและความเมตตาและความเอ็นดูของบอสโจที่มีต่อเจ้าของ แอดมินเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งรู้สึกได้ สัมผัสได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ อู้ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่หลุดคักอีหลีนะคะ หลุดแบบ แต่เราได้เห็นคลิปนี้แล้ว เฮาก็รู้สึกแบบดีใจนะคะ หลายคนบอกว่าข้อยยิ้มบ่หุบ <laughs> หลายคนว่าจั่งซั้นนะคะ เป็นภาพที่แอดมินมองว่า สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ นานๆ ทีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้หลายคนได้ไปเบิ่งกันนะคะ เป็นตอนที่พ่อกับลูกได้มีการไปนั่งขายบัตรนำกันนะคะ หมู่เจ้าคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่นะคะ การที่เฮาสิได้เห็นพ่อกับลูกทำอะไรลักษณะแบบนี้ร่วมกัน ไม่ได้มีมาบ่อยๆ แต่มื้อคืนนี้มีหลายโมเมนต์ด้วยกันที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้ทำร่วมกันนะคะ ซึ่ง โอ้ย ช่องยูทูบหลากหลายช่องก็คือสนุกถ่ายบักคักเลยล่ะมื้อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ตั๋วยังก่อ ตั๋วยังก่อ ขายบัตร บอกว่า จ้า
210 บาทค่ะ พ่อ ขายตั๋วขายได้ แต่ว่าอย่าไปตั๋วใจไผก็พอแล้ว
ยังก่อ ตั๋วยังก่อ ตั๋วยังก่อ
210 บาท
ขายบัตร บอกว่า จ้า
210 บาทค่ะ พ่อ ขายตั๋วขายได้ แต่ว่าอย่าไปตั๋วใจไผก็พอแล้ว
ยัง
เอานี่ละนะคะ สำหรับมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งก็ไปนั่งขายบัตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่เฮาชินตาแล้วนะคะ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็คือปลื้มหนักมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปลื้มหนัก ภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งแฮงนะคะ หลายคนบอกว่าติดตามคนไม่ผิดจริงๆ ตัดสินใจถูกอีหลีที่ได้มีการว่าจ้างคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดง เพราะว่าหลายคนมองว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องมานั่งขายบัตรซอยอีกต่างหากอยู่หน้างานจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ การที่อุ๋งอิ๋งมานั่งขายบัตรช่วยนะคะ เป็นการเรียกลูกค้าเด้ค่ะพี่น้อง เรียกลูกค้า แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าภาพนี่เพิ่นก็ได้รายได้จากลูกค้า จากการขายบัตรขายตั๋วเพิ่มขึ้น เพื่อที่สิมีเงินไปจ่ายค่าหมอลำจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือขวัญใจเจ้าภาพจริงๆ งานใดก็งานนั้น คันอุ๋งอิ๋งน้องว่างนะคะ หรือว่าน้องมาก่อนเวลา น้องก็สิแบบนี่ล่ะ ย่างมาตู้ขายบัตรเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะมาขายบัตรช่วยเจ้าภาพนะคะ แล้วก็พอน้องได้ยินเสียงดนตรี น้องก็สิฟ้าวแล่นไปขึ้นเช็คซาวด์ ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ หลังจากที่เช็คซาวด์เสร็จ น้องก็ได้มีการลงไปเพื่อที่จะเตรียมโต แต่งหน้าเฮ็ดผม ซ้อมบทของเจ้าของนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดหน้าที่ได้ดีวันเถาะนะคะ แล้วนี่ล่ะนะคะ อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้ คิดเห็นว่าจั่งใดแหน่คะพี่น้อง เป็นโมเมนต์หลายๆ โมเมนต์ที่แอดมินได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็ยิ้มตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แบบว่าเจ้าคิดเบิ่งแบบบอสโจมานั่งขายบัตรนะคะ บอสโจมานั่งขายบัตร เป็นภาพที่สิว่าจั่งใดล่ะ เฮาก็บ่เคยได้เห็นอีกนะคะ เราเชื่อว่าหลายคนนี่ไม่เคยได้เห็น แอดมินก็บ่เคยเห็นคือกันค่ะพี่น้อง หรือว่าเพิ่นอาจจะเคยมานั่งขายอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้เบิ่ง เฮาบ่ได้สังเกต เฮาบ่ได้แบบ หรือว่าคนอื่นอาจจะบ่ได้ถ่ายลงจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้มานั่งขายบัตรกับลูกสาวนะคะ เป็นจั่งใด ผู้นี้ก็มา ลูกค้ามา ลูกค้ามา สามบัตรสี่บัตรเป็นเท่าใด ต้องทอนเท่านั้นทอนเท่านี้ อุ๊ย ปวดหัวนะคะ ระดับผู้บริหารนี่บ่ต้องมานั่งนี่ล่ะขายบัตรอยู่หน้างานค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องมาเฮ็ดขนาดนี้ แต่ด้วยความที่เพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นเฮ็ดนะคะ เพิ่นออนซอนลูกสาวเพิ่นค่ะพี่น้อง ก็เลยนี่ล่ะได้มานั่งขายบัตรกับลูกสาว ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แอดมินเชื่อว่าบอสโจนี่ล่ะแบบเพิ่นมีความสุขแฮงเด้นะคะ ที่ได้อยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แบบถือว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นรอยยิ้ม เป็นความสุข และเป็นอะไรหลายๆ อย่างให้กับบอสโจจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ บอสโจเพิ่นจั่งภูมิใจในตัวลูกสาวเพิ่นขนาดนี้นะคะ ปกตินี่ภาพนั่งขายบัตรนี่เชื่อว่าหลายคนสิบ่ได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีอุ๋งอิ๋งมาขาย บอสโจก็เลยนี่ล่ะนะคะ มานั่งขายเป็นหมู่ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปวดหัวเด้ค่ะพี่น้อง คิดเงินขายบัตร แอดมินเคยนั่งขายแล้วค่ะพี่น้องนะคะ งานก่อนหน้านี้อยู่ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์นะคะ ปีใดนี่ล่ะ ที่เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาลงเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินแบบนั่งขายบัตรค่ะพี่น้อง โอ้ย ปวดหัวแฮง สมมุติว่าบัตรหนึ่งบัตรนี่ราคา 120 เนาะพี่น้องเนาะ และสมมุติว่ามาแปดคนจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คันคิดเลขบ่เร็วนี่ก็คือบ่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคันทอนเงินบ่ถูกนี่ก็ยากนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการคิดการคำนวณอะไรหลายอย่างต้องเร็วค่ะพี่น้องนะ ก็คนมาหุมมาหุมมา โอ้ย เมื่อยปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่สำหรับบอสโจ ยมนินทร์เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะ เพราะอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าที่ทำให้เราได้เห็นภาพบอสโจมานั่งขายบัตรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่บอสโจได้มีการเอามือมาโอบกอดลูกสาวอยู่ทางหลังนะคะ เป็นอิหยังที่เฮาได้เบิ่งแล้วเฮาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่เรียกได้ว่าหาดูได้ยากนะคะ หรือว่าผู้ใดเคยเห็นโมเมนต์แบบนี้นะคะ แอดมินว่าบ่เคยมีผู้ใดได้เห็น เชื่อว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ตามนี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาโมเมนต์น่ารักน่ารัก เป็นภาพหาดูได้ยาก มาให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามา สวัสดีค่ะ